น้องเมย์ไปเก็บลูก ไปโอ้โหแอคท่าได้เหรอลูก เวนนี่ชอบไหมลูก Piace tu? Piace cane? สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาพบกับบ่าวขุนอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube Thomaskhuns in Italy นะครับ มื้อนี้บ่าวขุนสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักเงินแสนพี่น้องที่มาดามอิตาลีหรือว่าเมียฝรั่งเพิ่นหากันครับ ช่วง Primavera หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ เป็นผักอิหยังเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่ครับผมผักที่พาพี่น้องมาหามื้อนี้ครับผม ผักฟันสิงโตหรือว่าต้นฟันสิงโตเด้อพี่น้อง นอกจากเป็นอาหารแล้วก็ยังเป็นยาสมุนไพรนะครับ กำลังขึ้นต้นน้อยๆนะครับผม หรือว่าภาษาอังกฤษเพิ่นก็จะเอิ้นว่า Dandelion นะครับ แต่ว่าอิตาลีก็จะเอิ้น Radicchio เด้อพี่น้องก็จะเอิ้นตามภูมิประเทศนะครับ ต้นฟันสิงโตนี่ก็เป็นไอ้วัชพืชที่ขึ้นได้ทั่วไปนะครับ เป็นไม้ล้มลุกขนาดน้อยๆ ต้นสูงประมาณ 6 นิ้วถึง 10 นิ้วเด้อพี่น้อง ขึ้นตลอดทั้งปีครับผม เป็นพืชเมืองหนาวแล้วก็สามารถพบได้ในเอเชีย ยุโรป แล้วก็อเมริกาเหนือนะครับ แต่ในไทยเฮาก็สิบ่มีเด้อพี่น้องบ่สามารถพบได้นะครับ เพราะว่าเป็นพืชเมืองหนาวนะครับ ต้นฟันสิงโตหรือว่า Dandelion เนี่ยพี่น้อง เป็นยาพร้อมเด้อพี่น้องสรรพคุณนี่มากมายหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นการเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย หรือว่าเป็นยาระบายขับปัสสาวะ แล้วก็สามารถรักษาโรคเกาต์ก็ได้เด้อพี่น้อง เป็นยาระบายอ่อนๆครับผม ลดความดันของเลือด แล้วก็อีกมากมายครับสรรพคุณ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาหาครับไปขายครับมื้อนี้ก็เริ่มเปิดตลาดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมามองวิธีการหานะครับ ว่าผมจะหาแบบใดนะครับ เดี๋ยวมามองวิธีการเอาเด้อพี่น้องว่าเฮาสิเอาแบบใดนะครับ ตอนแรกเฮาก็มีถุงมือนะครับ พี่น้องถุงมือแล้วก็มีดนะครับสำหรับมาตัดนะครับ วิธีการตัดก็บ่ยากครับผมก็ประมาณ 45 องศานะครับเฮาตัดลงไปใต้ต้นมันนะครับ แล้วก็หมุนจักหน่อย นี่ครับผม นี่ครับ ก็เอาบ่ยากเด้อพี่น้องก็ประมาณนี้ครับผมตัดตรงรากมันนี่ครับ ตรงรากนี่ครับมีสรรพคุณ เป็นยาร้ายครับ นี่ครับผม ต้นฟันสิงโตหรือว่าผักฟันสิงโตนะครับ บางต้นก็จะขึ้นตามหญ้าด้วยพี่น้องมันก็จะเบียดหญ้าขึ้นมานะครับ เอาก็ที่เรามีตัดลงไปประมาณ45องศาประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ต้นน้อยๆครับเพิ่งขึ้นครับผมเพราะว่าหิมะมันก็เพิ่ง เริ่มละลายไปบ่กี่อาทิตย์นะครับนี่ครับผม วันนี้ก็มากับ หนุ่มสุดหล่อนะครับน้องเตเต แล้วก็น้องเวนิสนะครับ สาวแรกของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า วิธีเก็บเขาเก็บแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่บ้านสาธิตให้ดูนะครับว่าการเก็บผัก ฟันสิงโตเนี่ยครับมีด นี่ครับเพิ่นจะหมุนประมาณนี้พี่น้อง โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ กำลังออกครับพี่น้องโอ้มีแต่กองามๆครับนี่ ก็ยังห่างๆอยู่ครับยังบ่หลายเพราะว่า หิมะมันเพิ่งละลายนะครับ น้องเวนี้ก็เป็นคนเก็บ ใส่คู่ถังนะครับวันนี้เอาคู่ถังมาไม่เอามาเยอะครับผมวันนี้ <sighs> เวนี้เรียกว่าป้าป้าเหนื่อย ป้าป้าก็หอบ เดินต่อครับเดี๋ยวไปดูวิธีเอาอีก ครั้งหนึ่งด้วยพี่น้อง ไหนดูซิให้แม่บ้านเลือกให้ดูตัวนี้สวยครับผม วิธีจิ้มด้วยพี่น้องหมุนจุก หมุนมีดประมาณนี้นะครับตัดรากมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแก่ปีที่แล้วพี่น้อง โชว์หน่อยนี่นะครับสวยมากน้องไม่ได้ไปเก็บลูก ไปโอ้โหแอคท่าได้เหรอลูก โอ้โหโอ้โหโอ้ยเอาไปเก็บได้แล้วค่ะโอ้มันแอคท่าสวยจังเลยไปใส่คู่ถังค่ะ เฮ้ค่ะ ลีลาเก็บ ใส่ถังก็ไม่ธรรมดานะครับมีการแอคท่าด้วย เก่งค่ะลูกไปเดินต่อค่ะวันนี้เราจะไป บ้านป้าหม่องกันนะครับ ไปดูว่าป้าหม่องจะอยู่บ้านหรือเปล่า
เดินเดิน
เทเซียงเกกุซิบเบนี่
เฉยๆตรงนี้
อันนี้ก็เป็นลูกสาวของพี่หม่องนะครับผม สาวเมืองเกินร้อยเมืองร้อยเอ็ดเคลียร่านะครับ ในบ้านใกล้ๆกันพี่น้องหมาเราหมางามๆครับผม อันนี้ เคียร่าก็เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีนะครับ มีแฟนแล้วคนสวยครับผม นี่ครับว่างๆก็มาย่าง
Qua è morbido, sì.
มาย่างทักทายกันครับผม
พี่อ้อยว่าจะมา ว่าแกว่าพรุ่งนี้แกจะมา
Sono lunghe, hai visto che lunghe? Guarda,
ถ้ามันมีก็จะมาเก็บ
หมาน่ารักหมาตัวใหญ่ เวนนี่ชอบไหมลูก Piace tu Piace cane โอ้ยเสียงอะไร
Ecco, papà dov'è? Io vado, mamma.
Sì, vai, vai,
È tardi dopo. Dopo c'è traffico.
เจ้าเคียร่าเจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เจ้าเจ้า ข้างบนเหมือนผู้ใดได้ครับเดินคนไทยได้อพี่น้อง พี่หมองเมืองเกินร้อยเด้อครับผมบ้านเป็นอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ บ้านผมก็500 เมตรครับนะ อยู่ข้างบนนั่นแหละ อันนี้ก็บรูโน่ครับผมเพื่อนบ้านแฟนพี่หมอง เพิ่นเอาเบียร์มาต้อนรับครับผมเอาปิดกล่องจักหน่อย ครับผมหลังจากหามาประมาณ2 ชั่วโมงก็ได้ประมาณ ถุงหนึงเด้อพี่น้อง มันก็ยังบ่ทันใหญ่นะครับ ส่วนมากก็สิ หลายแต่ต้นน้อยๆนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักฟันสิงโตนะครับ ที่เป็น ผักที่เฮ็ดรายได้ให้ คนไทยในอิตาลีนะครับ ในโซนที่ผมอยู่นะครับ เป็นกอบเป็นกำเด้อพี่น้องถ้า อากาศมันดีหรือว่าเขาบ่ปิดโควิดก็หาได้ประมาณหลายเดือนนะครับ นี่ก็เป็นชีวิตอีกชีวิตวิถีชีวิตหนึ่งของคนไทยในอิตาลีนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็พาพี่น้องมาเมืองนะครับจังใดถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวขุนขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ